สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งเนาะสำหรับสกินเทลระดับ Mythical นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปสู่หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะหนึ่งแสน sub ตอนไหนแต่ก็อยากหนึ่งแสน sub ไวๆแล้วโว้ยอ่ะทุกคนอ่ะสำหรับสกินเทล Mythical นะคะ ก็ส่วนตัวนะ ใครเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเจอคนเล่นเทล skin นี้สักเท่าไหร่นะ แต่วันนี้นะคะจะมาในกิจกรรมที่การันตีมั้ง เออ อาจจะถูกกว่ารอบที่แล้วประมาณห้าร้อยปองอ่ะก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะทุกคน step อันนี้มีเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนรูปแบบ อ๋อ อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มฟรีเอาเป็นแบบ feel feel เนาะ มาตรงนี้เลย จะเป็น login รับโทเค็น Tel'Annas นะคะ ก็เข้ามา login นะคะ ถึงถึงวันที่ สอง เดือนมีนาเลยนะทุกคนอ่ะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าลงไปของฉันโอ้โหแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็เริ่มหนึ่งปอง ไม่รู้จะจบกี่ปอง กิจกรรมก็ถึงวันที่ สาม มีนานะคะ เก็บตังค์กันยาวๆเนาะสำหรับใครที่เมน Tel'Annas นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ ห้า โทเค็น ซึ่งเราจะใช้ ห้า โทเค็นในการสุ่มฟรีนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะ การันตีราคา skin ไม่เกิน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คูปองนะคะ ทุกคนก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ การันตีคูปองไม่เกิน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คูปองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นราคาคูปองในแต่ละรอบเลย คือมันดีนะที่บอกราคาในแต่ละรอบอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปนั่งเดาเอง ไม่ต้องไปนั่งดูใครสุ่มเองแบบจะได้รู้ว่าราคาอะไรไงเท่าไหร่นะ สำหรับวิธีเล่นนะคะ เดี๋ยวเราอธิบายง่ายๆก่อนนะ เราต้องหมุนวงข้างในอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วถ้าหมุนวงข้างในแล้วได้โทเค็นเทล มันก็จะออกมาหมุนวงข้างนอก ซึ่งวงข้างนอกก็จะมี skin เทล อาจจะมี skin ป้ายประกาศ มี skin ปุ่ม มีแบบท่าเต้น เอฟเฟกต์ อ่า แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราจะมา หมุนเลยนะคะทุกคนว่า โทเค็นห้าอันเนี่ยจะได้ไหม เดี๋ยวเราเล่นฟรีไปเลยนะทุกคน ข้ามแอนิเมชันทุกอย่าง อ่าได้ร้อยเพชรทุกคนใครที่แบบว่าไม่อยากสุ่ม skin เทลเอามาแบบว่าเปิดเล่นๆอย่างนี้ก็ได้นะ ได้ลูกแก้วตอนนี้เราต้องเหลือโทเค็นเทล โทเอ้ยได้ป้ายประกาศ เอ้ยเราได้ป้ายประกาศเฉยเลย อ่ะแล้วก็อีกอันนึง skin เทลไม่ออกเนาะ เฮ้ยได้ skin ปุ่ม โอเคค่ะทุกคน RoV จะหลอกให้เราดีใจอย่างนี้นะ จะหลอกจะหลอกให้เราเติมนะทุกคน แต่จริงๆเดี๋ยวรอบสองรอบสามเนี่ย น่าจะยาก เออ อ่ะ แต่ก็ได้ ป้ายประกาศกับปุ่มมาฟรีก็โอเคอยู่นะทุกคน แต่มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราไม่มี skin นะคะ skin นี้เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ สี่พันนี่นะทุกคนนี่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คูปองนะคะสำหรับ skin เทลอันนี้เนาะ ส่วนตัวก็เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ skin ตรุษจีนดีกว่าไหม ตรุษจีนมาเยอะนะทุกคน คือตรุษจีนเนี่ยบอกเลยนะว่าเอฟเฟกต์สวยตาแตก คือมีมาทั้งหมดกี่ตัววะเจ็ดตัว โอ้โหสบระเฮิมเบิ่มบั่มอะทุกคนสำหรับ skin ตรุษจีนโคตรจะเวอร์ อ่าจริงๆนะ เวอร์ตาแตกมาก อ่ะของรางวัลกิจกรรมเทลเข้าได้กับของขวัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดนะคะ ที่เราเปิดฟรีทุกคนใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ไปเปิดฟรีก็ได้นะ เอาแบบเอา feel เล่นๆ joy ๆเผื่อแบบได้เพชรได้อะไรไปเนาะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะทุกคนก็เปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะ